สวัสดีครับ สวัสดีฮะ สวัสดียามค่ำคืนยามดึก และก็ยามเช้าวันใหม่ เพราะว่าเป็นเที่ยงคืนพอดีเลยนะครับ เที่ยงคืนแล้วก็ระบบแอร์คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่รู้เห็นว่าเขาจะออกงานตี 3นะครับ เสร็จเรียบร้อยฮะ เก็บกวาดเก็บของปิดบ้านเรียบร้อยนะครับ ไปเซเว่นมาเรียบร้อยแล้ว ได้นมมาหนึ่งขวด ขนมปังมาหนึ่งถุง <laughs> นะ ก็ไม่รู้นะครับว่าเขาจะมาเอารับรถหรือเปล่านะ แต่ผมทำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ถอดรื้อคอนโซล ล้างตู้แอร์นะครับ ล้างคอมแอร์ ล้างแผงแอร์ ล้างท่อแอร์นะครับ แล้วก็วันนี้มีงานสองสามคันด้วยนะครับ โดดไปโดดมานะครับ แล้วก็มาทำคันนี้เสร็จเที่ยงคืนพอดีเลยนะครับ ผมเป็นคนที่แบบว่า ผมทำงานผมลุยอยู่แล้วนะครับ <coughs> ถ้าใครที่คบผมรู้จักผมก็จะรู้ดีนะครับ ผมเป็นคนที่แบบว่า <coughs> รับผิดชอบต่องานนะครับ นะฮะ ใครจะว่าผมยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ผมอาจจะใจร้อนไปหน่อยนะ คลิปที่แล้วโพสต์อะไรไปก็เหมือนคนโง่ครับ นะครับ ผมโมโหนะฮะ ครับผม ก็อยู่ของเราครับ ทำหน้าที่ของเรา ไม่มีใคร <coughs> ไม่มีใครที่เขาจะมาสนใจหรอกครับ เราสนใจงานของเราดีกว่านะฮะ ขอบคุณนะครับ นับตั้งแต่พรุ่งนี้ไปก็จะเริ่มต้นใหม่ ไม่ต้องไปสนใจอะไรแล้วนะครับ ทำในงานนะฮะ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะฮะ แล้วก็อะไรดีก็เก็บไว้นะครับ อะไรไม่ดีก็ปล่อยมันไปนะครับ ตักเตือนผมได้นะครับ ไม่ได้ว่ากันนะครับ บางทีก็อารมณ์ร้อนไปบ้างนะครับ ครับผม ขอบคุณมากนะครับ หลับฝันดีนะครับ ต้องตื่นแต่เช้านะครับ มันมีคันนี้คันหนึ่ง คันนี้ก็ทำอยู่นะครับ ไม่ใช่ไม่ทำนะครับ เนี่ยครับ มิตซูบิชิไทรทันนะ เดี๋ยวทำแต่เช้านะครับ เงินมันไม่ได้ <coughs> เงินไม่ได้มาง่ายครับ กว่าจะได้มามันก็ต้องแลกด้วยน้ำพักน้ำแรงนะฮะ แลกด้วยวิชานะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะฮะ ขับรถขับราก็ง่วงก็จอดนอนนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ